แต่ผมว่าน่าจะมีตัว ดูจากลักษณะน้ำแล้ว โอ้โหมีน้ำนะ ลองทิ้งไปในวังดูนะครับ วังน้ำหมุนอะไรอย่างเงี้ยเผื่อบางทีมีตัวอยู่ด้านใน อาจจะวิ่งขึ้นมากัดเรานะโอ้โหโอ้โหใหญ่โอ้โหเรียบร้อยครับท่านผู้ชม อย่างใหญ่เลยครับตัวนี้ ครับสวัสดีนักตกปลาทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนักตกปลาเขื่อนบางลางนะครับผมวันนี้มาเจอ Mos นักตกปลาเขื่อนบางลางนะครับผมก็วันนี้ผมจะพาทุกคนมาเล่นกระสูบน้ำไหลนะครับผมกับต้นน้ำวังไทรนะครับผมที่ไหลลงบรรจบมาลงกับเขื่อนบางลางนะครับผมโอเคครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าเราจะได้กระสูบหรือไม่โอเคครับ ไป ลุย เดี๋ยวขออนุญาตพายเรือเข้าหมายก่อน
Okay.
โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าจะได้กระสูบหรือไม่นะ คือน้ำแรงมากครับ แรงจริงๆอ่ะบอกเลย ก็คลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะ ก็ผมจะพยายามทำคลิปนะครับผม ทำคลิปลงให้มากที่สุดนะ เท่าที่จะทำได้นะ โอเคครับ มาหมายแรก หมายแรก spoon ก่อนเลยครับ เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนเป็นพวก sinking เล็กๆนะ ลอง spoon ก่อนว่ามันจะกัดไหม ว่ามันมีตัวหรือเปล่า แต่ผมว่าน่าจะมีตัว ดูจากลักษณะน้ำแล้ว โอ้โหมีตัวครับท่านผู้ชม มีตัวมีตัวมีตัว โอเคครับ เดี๋ยวเรามา เปลี่ยนเหยื่อนะจาก spoon เราจะเปลี่ยนเป็น sinking เล็กๆเริ่มจากเหยื่อนอกครับ เริ่มจากเหยื่อนอกแล้วไล่มาเป็นเหยื่อประเทศไทยนะ เหยื่อนอกก่อนเล่นเหยื่อของต่างประเทศก่อน เดี๋ยวค่อยมาเล่นเป็นเหยื่อพวก sinking ของประเทศไทยนะ เป็น sinking ของหลายๆค่ายนะ อย่างเช่นของน้าหน่อยสกลนะครับผมและของ ป๋าหนวดนะเดี๋ยวจะลองดูทั้งสอง สองสองเครือข่าย <laughs> สองค่าย <laughs> ไม่ใช่เครือข่าย นะทั้งสองค่ายเลยเดี๋ยวจะลองดูครับ แต่ตอนนี้ผมเล่นไปเหยื่อนอกดูก่อน ไม้นี้ ก็อาจจะฟู่ๆหน่อยนะครับช่วงนี้ไม่ได้ตีเบ็ดเลย เดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็นสปูนดูดิ เผื่อบางทีเหยื่อเล็กๆอย่างนี้มันอาจจะไม่เห็นนะ มันอาจจะเห็นอะไรใหญ่ๆนะอย่างเช่นสปูนอะไรพวกนี้ ลองทิ้งจมดูนะครับในวัง เผื่อพวกมันยังนอนอยู่นะ <laughs> ถ้านอนนี่ก็คือโดนนะครับถ้านอนอยู่ในวังอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหนั่นไงขึ้นละ มันจะขึ้นจิบน้ำนะ ลองทิ้งไปในวังดูนะครับ วังน้ำหมุนอะไรอย่างเงี้ยเผื่อ บางทีมีตัวอยู่ด้านใน อาจจะวิ่งขึ้นมากัดเรานะ โอ้โหโอ้โหใหญ่โอ้โหเรียบร้อยครับท่านผู้ชม อย่างใหญ่เลยครับตัวนี้ โดนครับ โอ้โหใส หมากาดเลยแหละ โอ้โหท่านผู้ชมครับ นี่ครับไซ ใหญ่จัดอือหือกระสูบวังไทร อุ้ยติดนิดเดียวด้วย ดีนะที่พาสวิงเนี่ย โอ้ย เรียบร้อยครับตัวนี้ อ้วนตุ๊บเลยครับ นี่ครับ เวฟเดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อน โอเคครับหลังจากปลดตัวแรกไป นะ เรามาดูกันตัวที่สองครับ โอ้ใหญ่ ใหญ่จริงๆวังนี้ เป็นไปตามที่พูดไว้จริงๆครับ ปลาอยู่ในวังครับ มาลุ้นตัวที่สองนะครับ ปลามันอยู่ในวังกันจริงๆนะครับเนี่ย น้ำมันแรงนะครับผมปลามันก็เลยต้องแบบ ซ่อนๆจากน้ำแรงนะบางครั้งก็อาจจะอยู่ในพุ่มหญ้านะแล้วก็อยู่หลังหินนะครับผม เพราะ มันต้องพักนะไม่ใช่มันว่ายอย่างเดียวเลยคือมันสวนกระแสน้ำไม่ได้นะครับผม มันเหนื่อย มันก็เหมือนคนเนี่ยครับวิ่งขึ้นเขาครับ วิ่งขึ้นเขาแบบไม่พักอ่ะ มันก็เหมือนกันนะครับผมกับ ปลากระสูบนะ มันจะสวนน้ำขึ้นไปวางไข่นะครับผม ก็ ปกติ มันเป็นธรรมชาติของปลานะ ที่จะต้อง วางไข่ ซึ่งเราก็เหมือนจะชั่วมากนะ <laughs> มาตีมันช่วงนี้ <laughs> ผมก็เอากลับไปทำอาหารเหมือนกันนะครับผมทำปลาส้ม กระสูบราดพริกอะไรอย่างเงี้ยแกงส้มก็ได้นะครับผมกระสูบ แดดเดียวยิ่งยิ่งแล้วใหญ่เลยอร่อยเลยแหละแดดเดียวอะ โอเคครับผมคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะผมก็ได้กระสูบมาสองตัวนะครับก็ปล่อยไปเยอะเลยครับสำหรับหมายต้นน้ำนะครับผม ก็คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็ติดตามชมกันต่อไปนะครับ ก็คลิปนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ ไปชมผลงานกัน ไป